นี่คือสรุปครับกับเรื่อง Jensen Huang NVIDIA และอนาคต AI ของไทยเรา คือการมาไทยของ Jensen Huang เนี่ย CEO ของ NVIDIA ไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดานะครับ แต่มันเป็นสัญญาณสำคัญเลย เขามาคุยกับนายกเราเรื่องความร่วมมือด้าน AI ซึ่งโห อันนี้อาจจะพลิกโฉมอนาคตเทคโนโลยีแล้วก็เศรษฐกิจบ้านเราไปเลยก็ได้นะ ประเด็นแรกเลยนะครับก็คือการเซ็น MOU กับกระทรวงดิจิทัลครับหรือ DES อะครับ อันเนี้ยไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นเดียวนะ แต่มันบอกเลยว่า NVIDIA เนี่ยมองว่าไทยเรามีแววเป็นฮับ AI ได้ แล้วก็พร้อมจะหนุนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างพวกซูเปอร์คอมพิวเตอร์ แล้วก็เน้นมาก ๆ เรื่องการปั้นคน AI อันนี้แหละสำคัญสุด ๆ แล้วก็อีกอย่างที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือวิสัยทัศน์ของคุณหวงเอง ที่แบบว่ากล้าเสี่ยงพัฒนา GPU ตั้งแต่เนิ่น ๆ เลย ทั้งที่ตอนนั้นใคร ๆ ก็สนแต่ CPU ใช่ไหมครับ จนตอนนี้ GPU กลายเป็นหัวใจของ AI ไปแล้ว ซึ่งแนวคิดนี้ก็สะท้อนมาถึงการลงทุนในไทยเหมือนกัน คือมองไกล มองอนาคต ไม่ใช่แค่ผลสั้นๆ และสุดท้ายครับ สิ่งที่จับต้องได้เลยคือแผนลุยจริงนะ NVIDIA เขาจะจับมือกับสตาร์ทอัพไทยกว่า 50 แห่งเลยนะ แล้วก็มหาลัยอีก 40 แห่ง แล้วก็มีyamai Cloud ด้วย ซึ่งเป็นผู้ให้บริการคลาวด์ของไทย เพื่อจะสร้างระบบนิเวศ AI ของเราให้มันแข็งแรงจากข้างในเลย แล้วก็พัฒนา AI สัญชาติไทยอย่าง Siam GPT อะครับที่เป็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีต่างชาติมากเกินไป